สวัสดีครับกระผมซินแสหมิงนะครับหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาว อิทธิพลของตัวเลข และก็เรื่องของศาสตร์แห่งลายเซ็นหรือ Signature นั่นเองนะครับ ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกเช่นเคย ในครั้งนี้ผมจะมาพยากรณ์ชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีกุม กับชะตาชีวิตในช่วงเดือนกรกฎาคมในปี 2560 นะครับ ชาวลัคนาราศีกุมชะตาชีวิตของท่านในช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2560 นั้น การเงินนะครับจะเป็นช่วงเดือนที่ดีมากๆเลย เดือนกรกฎาคม การเงินของชาวลัคนาราศีกุมนะครับจะเต็มไปด้วย ความที่น่าพึงพอใจ คุณมีโอกาสจะได้เงิน การเงินเป็นปึกแผ่นมั่นคง ใครก็ตามที่ติดขัดในเรื่องของการเงินมาตั้งแต่ช่วงต้นปี 2560 ล่วงเลยมาจนถึงช่วงกลางปี ก็ขอให้คุณได้รู้ไว้ว่า กรกฎาคมไปแล้วนั้นนะครับ จากเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ การเงินคุณจะดีจะเข้าที่เข้าทางขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ คุณมีโอกาสจะได้เงินได้ทอง ไม่ว่าจะเป็นจากผลงานของคุณ หรือมีใครที่หยิบยื่นให้คุณก็ตาม นะครับ แล้วก็คุณจะมีโชคดีในเรื่องของการติดต่อที่ดินที่ทาง หรือการติดต่อเรื่องอสังหาริมทรัพย์อะไรก็แล้วแต่ เป็นช่วงจังหวะที่ดีมากๆทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีกุมในช่วงเดือนกรกฎาคม ในเรื่องการงานนะครับ เป็นช่วงเดือนแห่งการริเริ่มความคิดริเริ่มที่จะทำอะไรใหม่ๆ ซึ่งนั่นก็จะหมายความว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเป็น บรรทัดฐานที่ดีต่อไปในอนาคต แล้วก็ชาวราศีกุมจะสังเกตได้ว่าการเริ่มต้นงานอะไรในช่วงนี้จะเต็มไปด้วยความรู้สึกเร่งเร่งรีบรีบต้องทำให้ทันเวลาต้องทำให้มันเสร็จภายในช่วงที่กำหนดไว้ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ด้วยความสามารถของตัวคุณเองนั้น คุณก็จะทำให้มันสำเร็จเสร็จตามที่ต้องการได้อย่างดี แล้วก็จะมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือหรือสนับสนุนคุณ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ที่อยากจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ คุณมีความลังเลใจในเรื่องของเศรษฐกิจแวดล้อมมาช่วงก่อนหน้านี้ แต่ก็ขอให้คุณได้รู้ไว้ว่าเศรษฐกิจตรงนี้จะไม่มีผลอะไรกับดวงชะตาของคุณเลย เพราะเป็นช่วงที่จังหวะชะตาชีวิตของคุณ จะเต็มไปด้วยความก้าวหน้า เต็มไปด้วยความสำเร็จ นั่นหมายความว่าคุณสามารถที่จะเริ่มต้นได้อย่างดีในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผมได้พยากรณ์ไปแล้ว ส่วนในเรื่องความรักนะครับของชาวลัคนาราศีกุมช่วงนี้นะครับ คุณพยายามที่จะวางตัวในลักษณะที่ วางตัวเป็นผู้ใหญ่ ไม่พยายามไปจุกจิกกับคนรักมากนัก ท่านที่มีแฟนอยู่แล้ว คุณจะพยายามไม่ไปใส่ใจจุกจิกกับคนรักมากนัก ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ เพราะจะทำให้คนรักของคุณนั้นเขาไม่เกิดความรำคาญ จากที่ผ่านมาคุณเองนั้นชอบไปจุกจิก ชอบไปเซ้าซี้ หรือว่าชอบไปหาเรื่องหาราวกับเรื่องเล็กๆน้อยๆพอมาช่วงเดือนกรกฎาคม คุณมีความรู้สึกอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้มันดียิ่งขึ้น การที่คุณไปจุกจิกกับคู่ครองนั้น ก็ทำให้เขาเองลำบากใจ สิ่งเหล่านี้นะครับมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น คุณจะมีการวางแผนตัวเองไว้แบบที่น่าพึงพอใจมากยิ่งขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับที่ยังโสดอยู่ช่วงเดือน กรกฎาคม ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักนะครับ คุณยังไม่สามารถที่จะมีความรักที่ในแบบที่คุณเองต้องการได้ในช่วงเดือนกรกฎาคม คือผมจะบอกว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักสำหรับคนที่ยังโสดในช่วงเดือนกรกฎาคม อย่าเพิ่งไปหวังอะไรกับมัน ใครที่เข้ามาในช่วงนี้ยังไม่เป็นตัวจริง หรือใครที่จะคบกับคุณได้นานๆ ยังไม่ใช่ช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2560 ตรงนี้นะครับ ก็ขอให้อดทนรอกันอีกสักนิดนะครับ กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไปก่อนเดี๋ยว